อ่ะสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Pinta DIY อีกแล้วนะ วันนี้ที่จะติด ไอ้หลังคาต่อนะ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะ คุณแคร์เขาติดงานอื่น เดี๋ยววันนี้มาทำเองก่อน ไม่รู้ว่าจะไหวไหมเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะติดไอ้กระดาษดำนะที่พี่ เป็นกระดาษดำ ติดอีกชั้นหนึ่งต่อจาก แผ่นไม้ โอ เอส บี นะ เราจะใช้แม็กยิงนะเนี่ย เป็น มันเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ แม็กสองขาขนาดสิบสิบขาคู่
แปะกาวมาเหรอมันถึงดังแปะแปะ
อันนี้เราติดกระดาษดำเสร็จไปแล้วนะ อันนี้มันเป็นหลังคา shingle roof มันก็จะวิธีการอาจจะหลายขั้นตอนหน่อย แต่ว่าพี่อยากติดไงเพราะว่าชอบแค่นั้นแหละ ถ้าติดเมทัลชีตอาจจะเสร็จเร็วกว่านี้ แล้วก็ถูกกว่านี้ แต่นี่อยากลองดูเผื่อเป็นแนวทางนะ เห็นทางเมืองนอกเขาใช้กัน ก็เลยอยากลองดูที่ไทยว่าเป็นยังไง
เมืองไทยมีใครใช้ไหม
มีมี มีอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็น พวกแบบโครงการที่มันจะแพงนิดนึงอ่ะ ไม่รู้ทำไม มันสวยมั้ง
อ๋อโครงการเราแพงไหม
ก็ไม่แพง นี่ก็น่าจะ น่าจะแสนหนึ่งได้แล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย ไม่แพงเลย
แสนบาท
เออ มาถึงมั้ง แต่เกือบแล้วอ่ะ
โอ้เล็กไปก็
อ่า
หลายมือแล้ว
ประมาณห้าหกหมื่นอ่ะ ไอหลังคาเนี่ย หมื่นแปดอะ หมื่นประมาณหมื่นแปดอะงบประมาณหมื่นแปดถ้าเกิดถ้าเกิดใช้อ่าเมทัลชีทน่าจะอยู่ประมาณ พี่ว่าไม่เกินแปดพันอะ อืม
ขั้นตอนต่อไปจะทำอะไร
ติดฉาก กันน้ำย้อน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ว้าว เป็นฉาก ฉากกันน้ำย้อนอ่ะอืม บางมากเลย นี่เราจะติดเอาด้านนี้ออกนะเนี่ยมันจะมีด้าน ด้านนี้กับด้านนี้อันนี้ เราจะเอาด้านนี้ออกเวลา ฝนตกมันก็จะปึ๊บกระเด็นออกไม่ไม่โดนเชิงชายอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดไอ้นี่นะ starter ทำหลังคากันต่อนี่ starter เป็นอย่างนี้ มันเป็นม้วน มันกว้างเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะติดเลยชายคาออกไป สองเซนนะ ทุกด้าน เดี๋ยวขึงตรงนี้สองเซนออกมา ฝั่งนู้น
ทั้งสองฝั่ง
เออ เราจะติดแล้วนะ starter อันนี้เรา mark ไว้ละ สองเซนอันนี้เห็นปะ มันเป็นเหมือนเหมือนแผ่นเริ่มอ่ะเออ แผ่นจุดเริ่ม มันเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นชายคานิดนึงแต่ว่ามัน ไม่รู้ว่าหน้าที่มันคืออะไรมันเหมือนเป็นใช้เป็นแผ่นเริ่ม
ไอ้ยะ
เราก็แปะลงไป แต่ฝั่งเนี้ยเรายังไม่ได้แปะนะเพราะว่า มันจะติดไม้ของเรา นี่ ประมาณนี้
กินแบบยางมะตอยมาเลย
เหรอพี่ไปได้กินออกตัวทอดออก นี่ เราก็กะเอาเส้นคือมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรอกนะเราแต่ว่าเราก็ทำให้มัน เป๊ะให้ได้ที่สุดอะ อ่ะ อันนี้เราก็ได้แค่นี้แหละนะ ติด starter เสร็จละ เดี๋ยววันนี้เราจะ ได้ขึ้นแผ่นหลังคากันแล้วนะ
ลมแรง
แผ่นเป็นนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะที่ปูไอ้แบบเนี้ย แต่จริงๆก็ไม่ยังไม่เคยทำแบบ แบบอื่นก็ไม่เคยทำเมทัลชีตอะไรเงี้ยก็ไม่เคย นี่
เออ
เห็นปะมันจะเป็นเหมือนหินแกรนิตหรืออะไรด้วยอ่ะ อันนี้พี่เลือกมาเป็น สีมันจะมีเขาเรียกสีอะไรวะเนี่ย สีเทานกพิราบมั้งเออเนี้ย อ๋อร้อยประมาณเมตรหนึ่งแผ่นหนึ่ง อ่า เดี๋ยวแผ่นแรกเราก็จะติด น่าจะติดอย่างนี้ สมมตินะเออพี่ติดอย่างนี้เนี่ย ปุ๊บแล้วเราก็จะยิงแม็กตามตำแหน่งตรงนี้ มันจะมีเส้นให้เห็นอยู่ขาวๆเนี่ย อ่าเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะ ก็คือแผ่นแรกเราจะติดเต็มไปอย่างนี้ แผ่นที่สอง จะติดทับแผ่นแรกทับมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยเลยเลยเส้นขาวลงมาถึงที่เป็นตรงนี้ เนี่ยมันก็จะประมาณเซนหนึ่งเซนครึ่งประมาณนี้
อืม
แต่ว่าตัดออกสิบห้าเซน แผ่นสามตัดออกสามสิบแผ่นที่สี่คือตัดเออติดขึ้นไปอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ติด พอได้น่าจะหกแถวมั้งแล้วก็ค่อยไปไล่ติดตรงนี้ต่อชนตรงนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแล้วกันที่ อธิบายจะไม่เห็นภาพนะ อันนี้เป็นการยิงแผ่นแรกนี่เราจะ ขอบ starter เลยนะ ให้มัน ดูเลย ต้องเริ่มให้ดีนะ อันนี้คือยิงตรงนี้ อืม อันนี้กลาง ก็เน้นหน่อย อันนี้ตรงนี้ แล้วก็ยิงสี่จุดพอนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะต่อไปนี้แถวหนึ่งก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยข้างบนเราค่อยตัดออกสิบห้าเซนแล้วก็วาง แถวเดียวกันเนี่ยเราจะต่อชนนะ แถวเดียวกันนี้เราจะต่อชนไป ก็ดูลายด้วยเห็นป่ะไอ้สุดท้ายมันเหลือหน่อยนึงเห็นป่ะเราก็หาอย่างนี้มา มาต่อ ก็แล้วแต่ใครไม่อยากต่อก็แล้วแต่ แต่พี่อยากต่อให้มันดูสวย
ถ้าแผ่นแรกเราติดเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวมาเลย
ๆใช่ต้องต้องต้องเน้นนิดนึง แถวแรกเนี่ย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราเราจะตัดนะ แผ่นที่สองที่จะไปซ้อน แถวแรกอะ แถวที่สองเราจะตัดออกสิบห้าเซน โดยที่เราจะ กะเลยนะ มาร์กไว้ก่อน ทีนี้ก็ ใช้คัตเตอร์ตัดได้เลยนะ มันเหนียวมากเลย
ใช้วิธี กีหลายๆรอบ แบบ
อ่า ทำไมคนนั้นเขาตัดชืดเดียวออกเลยวะนี่แถวโค้งมันแถวที่สองนะเราก็จะ ตัดออกสิบห้าเซนนะ วัดแล้วก็ตัดออกสิบห้าเซนแล้วเวลาปูนี่เราจะเห็นว่ามันจะมีสีขาวเนี่ย เราต้องเอาเนี่ย ทับ ทับสีขาวนี้เลยลงมาประมาณเซนหรือไอ้หนึ่งจุดห้าเซนอย่างต่ำก็คือพี่จะทับถึงไอ้ขอบนี้เลยเห็นปะเนี่ยจากเส้นขาวประมาณนั้น ก็คือเช็คด้วยว่าให้แบบหัวแม็กอยู่ข้างในอ่ะเนี่ยแม็กที่เรายิงไว้เห็นปะ เราต้องทับแล้วแม็กมันจะอยู่ข้างในอ่ะโอเคแล้วฝั่งนี้เราก็ให้มัน แนวเดียวกับ starter นะ ส่วนข้างล่างก็ตรงนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็ยิง ยิงที่เส้นสีขาวเหมือนเดิมนะ ก็กะเอาว่าจะยิงประมาณไหนก็จะยิง นี่ปุ๊บแล้วก็ กะเอาสามสิบเซน แล้วก็ตรงนี้ จะสังเกตเห็นป่ะตรงจุดที่เรายิงอ่ะ มันจะอยู่ทับตรงนี้พอดีเลย เสร็จ ก็เหมือนเดิมทับ ทับแนวแม็ก นี่ ทับเส้นสีขาวลงมา ที่จะเอาถึงขอบอันนี้เลย โอ้โห ไม่เข้า อันนี้เราจะใช้เป็นลืมบอกเป็นแม็กสแตนเลสเบอร์สิบ สิบหกนะ ขาคู่สิบ สิบหกขาคู่ คือถ้าเราสั่งที่ร้านเขาเขาก็เขาก็จะจัดมาให้เลย นี่นะทุกคนจะสังเกตว่าถ้าเราปูถูกอ่ะ เห็นเห็นตรงนี้ป่ะมันจะมีดำๆอันเนี้ยมันจะมาทับตรงนี้พอดีเลย นั่นแหละมันก็มันก็จะยึดเกาะกันดีตรงนี้มันจะเหนียวเหนียว หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้แถวที่ห้าละ ก็คือชุดหนึ่งประมาณหกแถวไม่ใช่ประมาณอะหกแถว พอเราได้ชุดนี้แล้วเราค่อยปูอันเนี้ยซอสไอ ต่อชนกันไปทางนู้นเลย แล้วเราค่อยขึ้นชุดใหม่พอเราเต็มเนี้ยเราค่อยขึ้นชุดใหม่ แถวสุดท้ายนะแถวที่หกของชุดแรก อีกนิดนึงคืออันเนี้ยที่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เราเลยเส้นขาวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเลยลงไปเยอะนะต้องเลยไปนิดเดียว ประมาณตรงเนี้ยที่พี่บอกขอบตรงนี้เพราะว่าถ้าเราเลยไปเยอะเห็นป่ะมันจะหลุดมันจะหลุดตรงเนี้ย นึกออกว่าถ้าเลยไปเยอะมันก็จะไปยิงมันมันจะไม่โดนกันไง ไอ้สิบห้าเซนแรกที่เราตัดออกจากแถวที่สองเราจะไปต่อ จุดอื่นที่ เผื่อมันตรงนู้นนะ โอเค ว้าว สวยอะ ปูไปได้หนึ่งชุดนะก็คือหกแถว เหลืออีกหน่อยหนึ่งฝั่งนี้นะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเสร็จ ในส่วนของหลังคานะ นี่หน้าตาหลังคา shingle roof ก็จะประมาณนี้ สวยงาม ปูครั้งแรกนะก็ฝีมือก็ได้ประมาณนี้นะทำกันสองคนกับคุณแคร์เขา เสียงลมอาจจะดังนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามัน ลมมันแรงดีเหลือเกินตอนนี้ อ่าสวยพี่ว่าสวยเลยพอโดนแดดแล้วสวยอันนี้ของพี่เลือกมาเป็นสีเอ่อ สีเทานกพิราบนะ อืมนี่ก็พยายามต่อ จุดต่อแผ่นนี้ก็เลือกให้มันแบบเข้ากันที่สุดนะ ก็สนุกไปอีกแบบนึง ก็เดี๋ยวไป ดูรอบๆนะ โอ้โหลมแรงมากเลยอ่ะ ครับได้ อันนี้พี่จะมาทำไอตัว ครอบครอบสันครอบสันจั่วมา แผ่นมันจะเป็นอย่างนี้นะข้างหน้า นี่เป็นอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาตัด ตัดเพื่อจะเอาไปใช้นะแผ่นหนึ่งมันจะได้สามชิ้น ก็คือเขาไม่ได้ตัดมาให้หรอกเราต้องมาตัดเองเดี๋ยวมาดูวิธีตัดแล้วกันอันนี้ฝั่งฝั่งที่มีสีฝั่งสวยอันนี้ฝั่งเรียกว่าฝั่งไม่มีสีแล้วกัน แล้วก็ตัดอย่างนี้ ตามตามรอยเนี่ยกะเอา นี่นะเราก็ หักออกได้เลย นี่มันตัดออกง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะตัดมุม แล้วก็กลับด้านนะ ดูด้วยนะว่า เราต้องตัดเฉียงเป็นมุมฝั่งที่มันไม่มีสีนี่ มันมันมีแหละ แต่ว่าคือฝั่งเนี้ย ฝั่งที่เราไม่ใช้นะ ตัดอย่างนี้นะ กะเอาเลยก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะมากกะเอา อย่างนี้ ประมาณนี้ที่คงไม่เท่ากันหรอกนะ เนี่ยก็ทำทำไป อันนี้นะก็คือครอบจั่วหลังคานะ มันจะเป็นอย่างนี้ที่เราตัดมาใช่ป่ะ เวลาติดเราก็จะติด อันนี้พี่ลืมถ่ายตั้งแต่ต้น อันนี้พี่ติดใกล้เสร็จละ นี่ก็คือติดไปอย่างนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ อันนี้ขอบขอบมัน นี่ เราจะเอาแผ่นเนี้ยแผ่นใหม่พับครึ่ง พับครึ่งอย่างนี้ แล้วก็ให้ไอ้ปลายเนี้ยเลยไอ้ดำๆนี้ออกไปประมาณเซนหนึ่งประมาณนี้ คือแม็กเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแม็กเราอยู่ตรงนี้ ก็คือมันก็จะทับอันนี้ไปนะ แล้วก็ยิงสี่จุด ตึ๊บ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  ประมาณนั้น อ่ะ เรามาถึง จุดตรงที่มันจะต้องจบแล้วนะ ก็ปกติเราจะหันหัวหัวลายมาทางนี้ใช่ไหม ทีนี้ตัวจบเราจะหัน ลายไปฝั่งนู้นเลยนะ โอเค แล้วเดี๋ยว พี่ยิงเสร็จเดี๋ยวพี่มาถ่ายให้ดูอีกว่า จากอันนี้แล้วทำยังไงต่ออีกนะ พออย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ พอยิงไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดตัดไอ้แผ่นที่เป็นลายเนี่ย เอาตัดหาง ตัดหางก็คือตัดตรงที่ไม่มีลายเนี่ยออกประมาณนี้ ตัดออกไปแล้วเดี๋ยวมายิงครอบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดู โอเค นี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวอีกขั้นตอนอีกสองขั้นตอนสุดท้ายคือเดี๋ยว จะต้องตัดเป็นแผ่นที่เป็นลาย ที่เป็นลายเนี่ยสิบห้าเซนกว้างประมาณสิบห้าเซนมาแปะตรงนี้ แล้วก็ยิงหนึ่งสองสามสี่ ยิงหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ ต้องตัดเอ่อ ตัดไอตัวเป็นลายเนี่ยขนาดนิ้วตัดตัวตัวลายเนี่ยอีก นิ้วคูณนิ้วเป็นสี่ชิ้น แล้วก็ใช้ กาวยางมะตอยแปะ อ่ะทีนี้เราก็ แปะไอ้ที่ว่าตัดมาสิบห้าเซนพี่กะสิบห้าเซนหรือเล็กกว่านี้ก็ได้ให้มันปิด รอยให้มิดแล้วเราก็ไปตัดไอ้ แผ่นที่มันเป็นลายเนี่ย อ่ะขนาดนิ้วคูณนิ้วแล้วก็มาแปะตรง หัวแม็กตรงนี้สี่จุดนะ โดยใช้กาวยางมะตอยเนี่ย นึบ
เยอะไปปะ
แล้วก็แปะให้ที่หัวแม็กเลย ก็เดี๋ยวฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะ ไม่ถ่ายแล้วนะ ฝั่งนู้น ไม่มีมือถ่ายละ มือถ่ายอยู่ฝั่งเดียว เสร็จทักทีนะ หลังคาเราเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนถัดไปเราจะทำอะไรต่อนะ